สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับและตอนนี้เราเกม Forsaken World อีกเช่นเคยนะครับ โอเคเรามาต่อจาก part ที่แรกกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ตามหาเลโกลัส ที่แท้คือพันธมิตรของอธิปไตยมนุษย์ใช่แล้ว บาโรสพูดถูกต้องแล้ว เรื่องนี้อาจจะเกี่ยวกับพวกเขา พวกท่านต้องรีบกลับไปบอกผู้อาวุโสซิงครอ โอเค แจ้งเรื่องให้กับซิงครอทราบ โอเค การขอบคุณของเอลฟ์ อืม โอเค นี่ไงซิงครอ ที่แท้คือพันธมิตรของอธิปไตยมนุษย์ โอเค ข้าเชื่อใจความจริงใจและความเชื่อใจของเผ่ายักษ์ เผ่าเอลฟ์จะไม่โทษพี่น้องแน่นอน นี่เป็นของขวัญขอบคุณท่านที่ช่วยเหลือนักผจญภัย โอเค เอาทำไมภารกิจไม่ขึ้น เอาภารกิจไม่ขึ้นเฉย เดี๋ยวนะ ภารกิจไม่ขึ้น เอา ยังไม่มีภารกิจต่อแล้วอ่ะ เราจบแค่นี้ เฮ้ย ไม่นะ เรื่องไม่น่าจบแค่นี้นะ เดี๋ยวนะ what อืม เอลฟ์ที่เราร้อน อันนี้น่าจะเป็นภารกิจเสริม อ๋อ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่ามันอะไรเงี้ยกันแน่ เดี๋ยวผมขอลองเข้าออกเกมมาก่อนแล้วกัน เผื่อจะมีภารกิจเข้ามา บางทีอาจจะบั๊กนะครับ เออ โอเคครับทุกผู้ชม ตอนนี้ผมลองเข้า ออกเกมใหม่มาหลายรอบนะ แต่ภารกิจมันขึ้นมาสักทีเนี่ย รู้มันจบแล้วจริงๆ แต่ถ้ามันจบไปที่ผมคือแบบ แอบงงกันนะ แต่ถ้าจบแล้วก็ โอเคเหมือนกันจริงๆ แต่ผมไม่รู้แต่ผมไม่แน่ใจจริงว่ามันจบแล้วหรือเปล่าหรอก โอเค เข้ามาอีกทีหนึ่ง โอเค I will เข้ามาอีกที มันไม่มีภารกิจแล้วอ่ะ เออ ดูมันจบแบบนี้แล้ววะ จบแบบนี้ก็แอบแปลกๆเหมือนกันจริงๆ โอเค ไม่เหนือผมขอไปทำ ภารกิจเสริมดูไหม สักนิดนึง ให้มันแบบคลิปมันจะได้นานๆหน่อย โอเคนะครับ ไหน ไปคุยกับนี่เมื่อกี้สิ ใครนะ ไอ้ที่ตรงนั้น ต้องจบแล้วแค่นี้จริงๆ ผมไม่ได้ตัดจบเลย เออนะ เนี่ยรู้อยู่เนี่ย มีแต่ภารกิจเองตอนนั้น มีแต่ภารกิจรอง นะครับ ไม่รู้สิ ถ้าได้ตัดจบนี้มันก็แบบ แอบ นิดนึงนะ แบบงงๆ โอเค เดี๋ยวผมไปทำภารกิจดีกว่า ภารกิจเสริม โอเค กลับไปเรซินกะ เริ่มจบแค่นี้จริงๆวะ เออนะ โอ้จะได้จบแค่นี้ แต่ว่าเล่นถามว่ายาวไหมก็ ผมว่ายาวนะ ถ้าเป็นเกมในเรื่องนะก็น่าจะยาวอยู่เหมือนกัน โอเค จะสู้เกม Level School ไม่ได้หรอก คือเกม Level School คือผมทำไปตั้งกี่ อี พี ไม่รู้ เกือบเกือบหกสิบ อี พี ได้มั้ง เกือบเยอะมาก อันนี้มันจะกี่ อี พี เอง ยี่สิบต้นๆ ประมาณนั้น แล้วมันจบแค่นี้จริงวะ ผมจะได้ตัดจบเลย นี่คือผมรู้จริงๆนะ โอเค เดี๋ยวผมก็ทำภารกิจสักหน่อยกัน
รวบรวมพลังเตรียมพร้อม
ถ้ามันจะจบอย่างนี้นะ ผมขอเนี่ยทำภารกิจนิดนึงแล้วกัน นี่ผมไม่รู้ ผมต้องต้องไป เล่นต่ออีกทีนึงอะ ไม่รู้จริงๆว่ามันจะจบหรือเปล่า นะครับ โอเค บอกแล้วภารกิจลองผมจะพยายามไม่อ่านเรื่องกัน เพราะมันก็สำคัญมากเพราะผมไม่อยากให้มีภารกิจเนื้อไอ้ภารกิจเสริมใน เนื้อเรื่องเท่าไหร่รู้แต่ว่ามันจะเป็นจำเป็นจริงๆนะ เช่นแบบเนื้อเรื่องมันสั้นเกินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเอามันแทรกในนี้ให้ นะครับ จะหาโจรที่ปล้นชิงโอเค
ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
ผมไม่รู้ผมคงต้องไปเล่นต่อนิดนึงอ่ะ เพราะผมรู้ตรงว่าจะจบหรือว่าอะไรไง ถ้าจะจบจริงๆผมผมก็ เป็นเกมได้โอเคผมมีเกม ให้เล่นหลากหลายอยู่แล้ว นะครับ เราตามกันต่อต่อไปได้เลยนะครับ โอเค ทำความเข้าใจคำขอของวอร์เนอร์ โอเคอันนี้เมืองแห่งราตรี กลับมากันกันนะจริง โอเค ส่วนเรื่องเกมนี้ผมคงต้องลองไปเล่นดูสักวันสองวันก่อนนะ เพื่อดูว่ามันไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆอ่ะผมจะได้ ไม่ต้อง เอ้ย ลบเกมทิ้งนะครับมันเสียเวลาเปล่าๆ โอเค กับและเซนทอร์เหล็กห้าสิบตัว โอเค
ฮะ ฮะ รวบรวมพลังเตรียมพร้อม
อืม
ฮะ
ความรู้สึกขึ้นใจเลย
ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
อืมวาร์ป
ฮะ
อ่าเรียบร้อย เก็บรวบรวมผลึกเล็กพิเศษ โอเค สามอัน นะครับ เรียนรู้เรื่องอดีตของเมืองแฟทมิน นักเวทในตำนาน โอเค ต่อไปเกมที่ผมจะเล่นเหรอ ไม่รู้สิ มันจะเป็นเกม Real Racing สาม โอ้โห นานมาก จริงๆ ถ้าถ้าเป็นเกมนี้ นาน บอกเลย นานทั้งระยะเวลาที่ไม่ทำ และระยะเวลาที่ผมจะทำต่อไป มันนานแน่นอน เพราะถ้าผมดูคือผมคิดคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ไว้แบบ มาสองอย่าง ก็คือคล้ายๆแบบ รีวิวรถเหมือนเดิม แล้วก็พยายามจะแบบว่าไง เคลียร์ซีซั่น คือเคลียร์ภารกิจต่างๆภายในเกมนะครับ มันก็จะใช้เวลานานพอสมควร เพราะรถ โอ้โห มีตั้งเกือบสองร้อยคัน แต่ก็รู้สึกผมมาทำ ปัญหาไอ้ทำแบบว่าไง ให้ย่อยมั้ยคือแบบอาจจะมี
ว่าใครก็ตามกระสุนเข้าไม่ทัน
แทรกไว้ในแต่ละเกม หรือว่าจะทำรวดเดียว อันนี้คือผมยังไม่ตัดสินใจขนาดนั้นนะครับ แต่ไม่รู้สึก แต่ถ้าเกมนี้ไม่จบ ผมยังผมก็ยังไปเกมนั้นไม่ได้อยู่ดีนะ ผมพยายามจะเอาเกมนี้จบด้วยกัน มันจะได้ไม่ต้อง มาค้างค้างกันอีกนะครับ แต่ตอนนี้คือผมไม่รู้ไงว่ามันจะจบจริงๆเปล่าหรอไอ้เกมนี้นะ โอเค ขอบใจโทนี่ที่คิดตกใจ โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จบก็จะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ แล้วคุณพบกันอีพีหน้าสำหรับเกม Forsaken World หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ เดี๋ยวพบกันอีพีหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับ